สวัสดีคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ
ครับผม
ออกไป
อ้าวมัน fucking เจ็บ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
โอ้
วันนี้เรามาอยู่กับเกม
มาครับ
GTA V
เฮ้ยมาครับ
อ๋อไม่ครับวันนี้เราไปอยู่เกม Minecraft กับ map หา
แบบหาปุ่ม
ครับหาปุ่มเฮ้ยจะกระโดด อาจจะตายก่อนไม่ได้เล่นนะเนี่ย
ใช่แล้ว
โอเค
โอเค
คือแมปหาปุ่มนะครับ เราจะช่วยกันหานะครับ
โอเค
และเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามีกี่ด่าน
โอเค
ออกไป โอเค
แบบเราไปหาปุ่มกันดีกว่า
โอเคครับ อันนี้ก็คือเราจะให้เครดิตเขานะครับ นี่ก็คือ YouTube ช่อง Bro Save
จะอะไรวะ เออไปดีกว่า
เดี๋ยวอ่านก่อนรีบไปไหน อันนี้ก็คือ VDex อะไรเนี่ยอ๋อหรือว่าที่ดาวน์โหลดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมพิมพ์ไปในเว็บ แล้วก็บอกพิมพ์ว่า map หา
เอาทับ ไม่มีอะไรอ่ะ
ผมก็พิมพ์ไปว่า map หาปุ่มผมก็เจอแล้วผมก็ โอเค
เดี๋ยวผมก็เข้าไปเล่น
ใช่แล้วผมก็โหลดนะครับผมพี่
อะไร
นี่ลองเข้าไปข้างกลางสิ
อะไรอ่ะเอาไอ้เหี้ยแล้ว
เอามาเลย
เอา
เอาเลย
มาดิมาดิมาดิ
โอ้โหออกมาโอเคครับเริ่มเลยแล้วกันนะครับโอ
เริ่มสิ ไปแล้ว
เคครับเลเวล1ครับผม
โอ้จะตายแล้วเนี่ย
หาปุ่ม
พี่ว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้เนี่ย
อี
อันนี้
ใครหาก่อนให้5,000ก็รู้นะไปเอากับใคร
จะไปเอากับลุงเอ้ยไม่ใช่แล้ว
ไปเอากับปลา
ปารีนาไง
ฮะ
อะ อ๋อไปทางนี้กูก็โง่อยู่ตั้งนาน
เอาจะมาตามทำไม
เอ้า นี่ไงกูก็โง่อยู่ตั้งนานดิเวียนเอ้ย
หาปุ่มไงหาปุ่มอ่ะ
เรา
เฮ้ยระวังระวังมันเนียนมากเลยนะ
จะมาที่เดียวกันทำไมเนี่ย
ก็นั่นสิ
ก็ยังว่านะ
ความโง่เป็นของประเสริฐไง
อยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงเจอแล้ว
กด
จะอาจะอาจะเอ้ากดไม่โยกอะ
มันเขาบอกว่าหาปุ่มไม่ใช่หาสวิตช์เฮ้ย
เอ้าเหรอ
เออ
โอ้กูละโง่จริงๆโอ้
คือพี่
มันอยู่ตรงไหนวะ
อันนี้นี่ไงอ๋อพี่ก้าวนี่พี่ก้าวโยกแล้วมันเปิดตรงนี้ นี่
เออเนาะกูก็วิ่งหางนาน
ไปแล้วคร
นี่อะไรหมายเลขั 2ถึงหัวเปล่าไม่มี
บ บนหัวไม่มี หาไปหาจะรอ
อยู่ตรงไหนของมัน
พี่ก้าวบอกว่าไอ้เหี้ยนี่ก็รออย่างเดียว เลยครับผม
อึ๊บ
แถวนี้นะเปล่า
อึ๊บ อึ๊บโอ้ยเจ็ดเคเอ้ย
มันจะเป็นสวิตช์หรือเปล่า
เมื่อกี้มันเป็นสวิตนะ
เออมันเป็นสวิตช์ก็น่าจะใช้สวิตช์ ใช่ไหม
ใช่อะว่าเมื่อกี้มันเป็นสวิตช์ เออมันอยู่ตรงไหนของมัน
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก นี่ผมเกลียดคำนี้มาเลยพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก
อยู่ข้างบนนะเปล่า
ทุกท่านด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเสียงคือคนบ้าเอ้ยเจอแล้ว
<laughs> กดที่รออะไรอ่ะ
ไม่ นับ 1 ถึง
อ้าว
10ก่อน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไม่
ไม่เหลือ
นะโอ้ยรอก่อนก็ได้ โอ้โหอันนี้
โอ้ย
เราอันนี้ให้ทำไงเอ้ยนี่ไงโอ้โหตาถั่วเปล่าอะ
motherfucking no เออคนง่ายอ่ะ
ตาถั่วเปล่าเราอะฮะเดินผ่านไปทำไมโอ้กด
คนง่ายอ่ะ
อ่ะ
เอาหาย ใครตี
นี่อ๋อมันจะ
ไม่ใช่
warp
มันอยู่ตรงนี้ไง
มันจะ warp มันจะ warp มันจะ warp
โอ้เอาแม่งต้มตุ๋น
อ่ะ เราต้องดักเราต้องหาตรงดักคือตอนแรกเรากดสีอะไรนะเมื่อกี้พี่ก้าวกดสีอะไร
อ๋อ เมื่อกี้กดสี ตรงเนี้ยสีส้ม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 ตรงเนี้ย
สีส้มใช่ไหม อันนี้เราก็มากดสีม่วง ปึ๊บแล้วทีนี้ไปสีไหน
ไหนอ่ะอ้าว
ลองหาดีๆ
นี่ไงมาสีแดง
นี่ไงมันก็ผ่านแล้วนี่
กดสีแดง
นี่มันผ่านแล้วนี่
เออเอารออะไรวะเออเอาไม่ใช่อันนี้มันด่านเดิม
นี่มันผ่าน อ้าวเหรอ
ใช่มันอยู่ตรงนี้
อ๋อ เอาดิ
มันวะเจอแล้ว
นี่ไงกด
เจอสีแดงมา
เฮ้ยได้แล้ว
ใช่ไหม
กดเปิดกดเปิด นี่
โอ้ยเจ๊เก้
โอ้โหกันก็เกือบกลับไปด่านเดิม
เออใช่ ไหนวะตรงนี้เปล่า
นี่ ก็เกือบกลับไปด่านเดิม
อันแน่เจอแล้ว
อ่ะไหนกดสิ
เจอต้นไม้
ลองเป็นปุ่มหลอกนะ
<laughs>
โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
เอ้ยอย่าพึ่ง
เราจะเล่นแค่5ด่านแล้วเราก็จบพอนะอันนี้คือด่านที่
สี่
4อ่ะเอา7ด่านมา อีก3ด่านเราปิดคลิปครับผมตก
มันหายวะแต่มันไม่เจอวะ
ทุกคนใครตายดีบอกผมเลยนะ
ทำไมไม่เจอวะ อยู่ใกล้ประตูเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ว่ามันอยู่ตรงไหน
มันหายไปไหนของมันวะ อันนี้ไม่ใช่ปุ่มนะอันนี้ไม่ใช่ปุ่ม
หรือว่า
นี่ไงอยู่ตรงนี้เอง
รีบกดสิ
โอ้
โอเค
เวียนเลย
ต่อไปปุ่มต่อไปด่านที่เท่าไหร่
ด่านที่5ตอนนี้ด่านที่ 5
เราด่านที่7ครับอีก2 ด่านนะครับ
โอเค
ที่ปุ่มอันนี้คือปุ่มของจริงนะไม่ใช่ริเวอร์
อันนี้คือกล่อง
นั่นไง นั่นไง
อันนี้คือกล่องมีกระดาษคำว่าเลข3
อ่ะ นั่นไงกันอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
<laughs>
นั่น
โอ้โหเวียนเลย
เรากดสิมันจะไป เฮ้ยอ๋อ ให้โยน ปิ้ว
เราทำอะไรอ่ะ
ปิ้ว ปิ้ว ทำไมอ่ะมันให้มาทำไมมันให้ snowball มา3ก้อนแต่
ใช่มันให้ก้อนขี้ออกมาทำไมเนี่ย
ผมก็ไม่รู้นะว่ามีกี่ด่าน
ปิ้ว เฮ้ยพี่โยนโดนนะเมื่อกี้เนี่ย
จริงเหรอ
ใช่
หรือว่ามัน
วีนเลย
ทำยังไงวะมัน
ปิ้ว
หรือว่าเราทำอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็กระโดดอ๋อแตกก่อน เดี๋ยว พี่ก้าว
อะไร
มาตีหน่อยมาตีหน่อยเดี๋ยวใช้ความรุนแรงมันต้องใช้ความรุนแรงตี ตี ตี ตีในนี้ ทุกคนห้ามเข้าเอาไปทำตามนะผมเป็นคนคิดเองนะสูตรนี้ เอาใหม่เอาใหม่ ตีครับตีครับผม โอ้โหเกือบตายอย่า snapshot ครับ
ต้องตีตอนกระโดดอะ ไม่ได้อะ โอ้มึงคิดว่ากูแม่นเหรอไอคนทำเนี่ย
โอ้โหแล้วมันจะทำยังไงอ่ะเฮ้ย
มันคิดว่าเราแม่นหรือเปล่าเนี่ย
สักหมัดสมั่ง
ปิ้ว
นี่ไงกล่องเอากล่อง
มันก็เขียนว่าเลข3ไง
3ใช่ไหม
ใช่อะ
มันเปิดอ่านไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันเขียนว่าเลข3เนี่ยดูนะพี่ปลาโดนนะ นั่นไงดู ดู มันจะ fucking งง
มันต้องไปยังไงอะเฮ้ย
มันจะ fucking งง
จบคลิปไปก่อนเลยได้ไหม
ตีดินแม่งได้ปะ ตีดินแม่งไม่ได้
ทุบไม่ได้ครับผม
เฮ้ย คือเราปลาโดนแล้วนะทุกคน
โทษโทษโทษ
คือเราปลาโดนแล้วนะทุกคน ถ้าปลามุมตรงนี้โดนแน่นอนนะ
ต้องไปทำยังไงวะ ปิ้ว ปิ้ว
ป้งเห็นไหมมันโดนนะ เห็นไหมอ่ะมันดังปักเลย เมื่อกี้โดนมันดังปัก เสียงสวิตช์มันโยก
ท้อครับผม เดี๋ยวจบคลิปเลยได้ปะ
นั่นเห็นไหมมันก็โดนอีกแล้ว แล้วหรือต้องว่ามันโยนตรงนี้วะโยนตรงนี้ให้สวิตช์มันกตีกลับ ต้องลองไปเล่นไหมครับชีวิตจริงดูว่าไหมครับไอ้ ที่ไม่ใช่แมปโทษโทษ ยากเกินบางทีอะ ปิ้ว
หรือว่ามันให้โยนใส่กล่องวะ
ก็ไม่ได้นะ ไม่รู้อะไปลองทุกวิธีทางดิ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าเราต้องเอากระดาษนี้ ผมคือประชาชน
เรากระดาษไปทำอะไรได้อะ
ใช่
เหาะไปหรือเปล่าขี่กระดาษ
ผมคือประชาชนผมมีบัตรประชาชนนี่ อะไรคือ3อ่ะ
ใช่มันอะไรคือเลข3
ก็น่าจะเป็นสโนว์บอล3อัน
ใช่มันบอล3อัน เออเนาะ
จบคลิปเลยได้ไหม โอเค
นั่นน่ะมันโดนแล้วอะ
มันโดนแล้วแต่มัน
โทษ
ผมอยากเป็นคนไทยบินได้
หรือว่า
อยากเป็นคนไทยบินได้
มันขึ้นไม่ได้อ๋อหรือว่าเราต้องขึ้นตรงนี้แล้วไปปลาวะ
มันปีนไม่ได้ตรงนั้น
เออเนาะมันก็ปีนไม่ได้
เออพี่ พอจะมีสัก200ไหม
ไม่มี
มันต้อง
นี่ไงวะ
กดผิดเหยียบผิดเหยียบผิด มันต้องทำยังไงวะเฮ้ยอะ
นะมันโดนแล้วอ่ะพี่ยิงโดนแล้วอ่ะ
ได้
คนแม่นนะ คนแม่นนะ
โคตรเอาเลยโคตรเอาเลยโอ้
เอา มาดิ
ครับผม
หาปุ่มต่อครับน้องๆ
อันนี้พี่ลองมาอยู่ข้างในนี่
ไหนอ่ะ
นี่เราเข้ามาอยู่ข้างในนี่
เข้ามาแล้วอ่ะ
นี่ เข้ามาอยู่นี่
จะเด้งออกมาไหนดูสิ
เข้าไป
เข้าไม่ได้อ่ะ เข้าไม่ได้อ่ะ
มันไม่เหมือนในคอมมันจะนอนแล้วมันก็จะขาบักไปเลย
โอ้เขาไม่บักแล้วครับท่าน โอ้ย
จะบอกนะว่าต้องยากอีกโอ้โห
อยู่ใต้เตียงหรือเปล่าอยู่บนหลังคาเปล่า
ด่าน7คือผมพอแล้วนะ บอกว่า
นี่ไงอยู่หลังบ้านนี่ไง
กดเลยกดเลย
เอาไอเวน
บาปอีกแล้ว
โอ้ยเวนเอ้ย
ดอก
อ
หลังคา
ยู่ในบ้านนะเปล่า อยู่ในบ้านนะเปล่า
เปิดไม่ให้หมดเลย
อาจจะ แค่ว่ามันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเลยล่ะอยู่แถวๆอันนี้แน่ อยู่แถวไหนวะ ลองดูทุกทิศทุกมุมดูดิ อายุ นี่ไง
นี่ไง
กดดิเปิดไหม
ไปแล้วไปอีกแล้ว
ไปไหนของมัน ที่เดิมมาเปล่า
นั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
กดดิ ไปไหนของมันวาร์ปไหม
ไปโอเคได้แล้วครับผมด่านสุดท้ายที่เราจะเล่นในวันนี้
ด่านที่
7ครับผม ปิง
ปิง นี่ไงมันหลอกเรา
บ้าไปไหนอ้าวมีมีด
เอาเฮ้ยมันให้ดาบเรามาตีให้เราตี
ฆ่ามัน
ฆ่ามันไอ้เชี่ยอะไรลอยได้เนี่ย
เอ้ยพี่ก้าวอย่าฟัน เอามัน มันบินสูงจังวะเฮ้ย
เฮ้ยแม่ง
เดี๋ยวเร
อันนี้ไงนี่ไง มันจะไปหยุดมันจะไปหยุด
าปล่อยให้มันหยุดเราปล่อยให้มันหยุดก่อน
นี่
แล้วก็ฟัน
มันหยุดละ ฟันโดนไหม
ไม่โดน ยังไม่ได้กดเลย
แม่ง มันกวนตีนชิบหาย
รอลองก่อน แล้วมันหยุดก่อน
นี่ไอเวนนี่ มึงไม่หยุดสักที
ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยครับ
ใช่ นี่ไง
นี่ ไม่อยู่ตรงไหนวะมันจะบินสูงหาแม่มึงอ่ะ
ต้องไปอยู่ที่สูงหรือเปล่า
ใช่
ฟันแม่งดิ
เขาทำให้เราอยู่ที่สูงนี่
ฟันแม่งดิเออ
โดนไหม
ไม่โดนนะ
บินมาใกล้ๆตีนกูดิ
ไอเวนนี่ ไปไหนล่ะ
รอให้มันหยุดอะ
นั่นไง
รอให้มันหยุดอะ มันจะหยุดไหมว่ามัน
ฟัน ฟันดิ โอ้โห
โอ้ย
ฟันเออโดน
เอามันเอามัน
ทีนึง
กูมาเล่นอะไรวะเนี่ย โอเคครับผม password ภาพครับ ดีนิ้วครับ
แปะ
เดี๋ยวไปดังไม่ดัง
ไม่ดังเลย
ไม่ดังพี่ดีดี
ไม่ดังอยู่ดีอะ มันก็ไม่ดังอะ
เออ
เออจบ
โอ้ย
โอ้ โอ้ รู้สึกรำคาญแม่งนะ
สวย
โดนทีนึงตายเวน
นั่นไงกดกด
เวน
อ้าว